สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็ออกมายิงปลาเหมือนเดิมครับ เนี่ย วันนี้ก็เปิดคลิปด้วยปลาช่อนไซโลแน่นอนครับ ยิงสองทีครับตัวเนี้ย ทีแรกนี่ยิงไม่โดน เพราะมันลงลงผมยิงตามหลังมัน คราวนี้ไปโผล่ขึ้นอยู่ตรงโน้นตรงโน้นครับ ตรงโน้นเลย จังหวะมันจิบพอดีครับ ผมเลยยิง ยิงยิงตรงมั้งยกใส่ตรงๆเล็งตรง แต่ว่าพลาดไปโดนท้องทะลุออกด้านหลังครับ เป็นโลแน่นอนครับตัวนี้ นี่ครับ จุดที่ลูกดอกเข้า จุดที่ลูกดอกเข้าครับ ไม่ได้เอากล้องมาด้วยครับทีแรก แต่ว่าจะมายิงปลาสลิดเล่นแล้วก็จะ ไอ ขึ้นไปดูที่โน่น จะไปอีกไม้หนึ่งแต่พอดี ได้ยิงครับ นี่ครับ ไซโลแน่นอน เห็นไหมครับมุมกล้องได้หรือเปล่าถ้ามุมกล้องไม่ได้ก็ขออภัยด้วยครับ เนี่ยทะลุออกนี่เลย เข้าท้อง เข้าท้องไส้ทะลัก ภาพไม่เหมาะสมก็ขออภัยด้วยครับ นะครับมาแล้วมาแล้วแต้มแรก มากับเจ้ายกยิงเหมือนเดิมครับ โอเค เดี๋ยว คอยดูติดตามคอยติดตามดูตัวใหม่ครับ ว่าจะมีตัวใหญ่ไหมยิงอีกไหม แต่วันนี้หมันแล้วครับ มาตัวเดียวนั่นก็คุ้มค่าแล้วแต่ก็จะไปต่ออยู่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับอุ้ยดินแรงจัง ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ดีจังเว้ย ครับเก็บปลาก่อนครับ เจอกันตัวต่อไปครับวันนี้ก็ออกหมายมาก็เที่ยงแล้วครับ ออกหมายมาเที่ยง เพราะว่าเมื่อคืนตัดต่อคลิปซะดึกเลย แทบไม่ได้นอน โทรศัพท์ก็เจ๊งอีก โอเคเดี๋ยวผมเก็บปลาแล้วก็รอลุ้นดูตัวใหม่ด้วยกันครับ ครับหลังจากที่ เอาปลาใส่กระชังไว้เรียบร้อยแล้วก็ มาตามลุ้นกัน ดูอีก ต่อไปครับ นี่ครับเอาใส่กระชังไว้แล้ว นี่ครับ ปลาช่อนใหญ่ ก็มารอหยอกปลาสลิดเล่นกันครับ นู่นครับ ตรงยอดหญ้าตรงนู้น ตรงนู้นเลย มุมยาวไปนู่น ขึ้นอยู่ตัวหนึ่งปลาสลิดตัวใหญ่อยู่ แต่มันไกลผมไม่ยิง ไม่โดนก็ขี้เกียจ ขึ้นยางขี้เกียจสาวลูกดอก เดี๋ยวเรายิงใกล้ๆเนี่ย ถ้ามุมกล้องไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ มันจะตกใจตอนที่ผมดึงปลาช่อนขึ้นมาหรือเปล่า ปลาสลิดอ่ะมันถึงไม่ มันถึงได้ขึ้นช้าน่ะ ยังดีนะที่ผมไม่ยิงปลาสลิดไปก่อนไม่งั้นอดยิงปลาช่อนใหญ่ตอนนั้นเลย โอเค รอติดตามดู ต่อไปครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันครับ โดนไหมเนี่ย ทั้งสองตัวโอ้ขึ้นคู่ไม่โดนมั้ง ใกล้ๆยังไม่โดนไม่รู้จะทำอะไรละ ยิงรีบเกิน ไม่โดนจริงๆด้วย เอ้า เชิดหน่อย ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ย้ายออกจาก ไม้ปลาสลิดมาแล้วนะครับ ก็มาเข้าไม้ ที่เคยมาประจำนะครับแต่ตรงนี้ยังไม่ได้เคยได้นั่งสักทีครับไม้ ตรงที่มีกอไผ่เนี่ย ก็จากนี้ไปถึงค่ำจะมีตัวให้ยิงไหมก็คอยติดตามดูครับ เดี๋ยวมีตัวถ้าได้เห็นก็จะเปิดกล้องให้ได้ดูตอนยิง แต่ถ้าเปิดไม่ทันก็ คงไม่เป็นไรมั้งครับ มันคงไม่ว่าคงไม่ว่ากัน แต่เอาที่แน่ๆเอาตอนนี้เอา ยังไม่เห็นปลาสักตัวเลย ก็ คอยติดตามดูไปครับ เดี๋ยวมี ถ้ามีปลาขึ้นมาเดี๋ยวจะ เปิดกล้องให้ได้ดูครับ ติดตามดูครับ อืมฉลับออกซ้ายครับ ปลาช่อนครับไม่โดน ทำไมไปซ้ายจัง ครับคุณผู้ชม เมื่อกี้ก็ยิงปลาช่อนไม่โดนก็มายิงปลาตะเพียนนี่ ไม่ทันได้เปิดกล้องครับ ยิงไกลครับฝั่งโน้นเลย ยืนยิงอยู่ตรงนี้ครับยิงไปนู่นเลย ระยะก็ ประมาณยี่สิบเมตรได้ครับ โดนเฉยเลย เข้าตรงนี้ ทะลุออกตรงนี้ครับ ดึงเชือกกลับมา เบาๆไม่สู้ไม่อะไรเลยพอมาถึงฝั่งนี่เห็นลอยตัวขึ้น ปลาตะเพียนครับ ไซส์งามๆเลย ก็ คงต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับวันนี้สำหรับวันนี้ ก่อนจากกันไปก็ ขอฝากผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะครับช่วยกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะมีคลิปต่อๆไปให้ได้ดูกัน ก็ ความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นได้ถ้าไร้ซึ่งความพยายามครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น
Okay.
ครับวันนี้ก็ได้ปลาสองตัวครับ ช่อนใหญ่ตัวหนึ่งกับปลาตะเพียนอีกตัวหนึ่งสองแต้มครับ เดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านอีกครั้งครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ ภูหอสายล่าไปแล้วครับ สวัสดีครับ ผลงานวันนี้ครับ ขวดน้ำดู ขวดเล็กไปเลย ขวดละสิบบาท กำไม่มิดนะ ปลาใหญ่กว่าอีก
Wow.